สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้และขณะนี้นะครับ ผมอยู่ที่ บริเวณคลองชลประทานย่อย อ่าข้างหมู่บ้านน้อยจอมศรีหมู่ที่สี่นะครับ ตำบลหางหงส์อำเภอเมืองสกลนคร นี่คือคลองชลประทาน ย่อย ที่เรียกว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้นะครับมา เป็นเทศบาลย่อย มาเก็บกวาดเอาใบไม้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ ต้นยางพี่น้องโอ้ยนี่นี่นี่ ต้นยางต้นยางท่านผู้ชม นะครับ เยอะนะครับ ต้นยางจะเรียงรายนะครับอยู่ บริเวณคลอง ย่อย นะครับหรือว่าคลองไส้ไก่ เลาะเลียบริม บริเวณหมู่บ้านนะครับรอบๆหมู่บ้าน บรรยากาศ ในขณะนี้นะครับ ซึ่งคลองนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับ สวนปันสุข <laughs> ของช่างเป้าจันได นู่นนะครับ
โอ้ ไปหามัดบ่นี่
สวนปันสุข ช่างเป้าจันไดอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมที่มียางเลี้ยงสวยอยู่นะครับเคยมาถ่ายทำวันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายทำบริเวณรอบๆนี่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศของธรรมชาติ ซึ่งต้นยางนะครับบริเวณนี้น่าจะมีอายุเกิน นะครับ อย่างต่ำผมว่าน่าจะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอย่างสูงน่าจะร้อยกว่า นะครับท่านผู้ชมดูได้ เนี่ย นะครับ นี่คือยางนาราชาแห่งต้นไม้ ต้นนี้สูงลิบลิ่วนะครับอืมนู่น อยู่บริเวณริมริมทุ่งนานะครับตรงนี้ ต้นนี้ก็ นะครับ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ น่าจะพอดี สองคนโอบ นะครับ ต้นเลี้ยวขึ้นไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีรอบๆบริเวณนี้นะครับ ยางนายางนาโอ้โห สูงจริงๆ นี่ขนาดมันอยู่ห่างประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ที่เป็นลักษณะการปลูก กิ่งก้านสาขาเขาก็ ยังชนกัน ก็จะมาเอาใบของเขาเนี่ยแหละครับ ไปทำปุ๋ยหมัก <laughs> ดีกว่าปล่อยให้ ทิ้งร่างว่างเปล่าอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติส่วนหนึ่งเหมือนกันท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห นะครับ นี่คือ คลองส่งน้ำไส้ไก่ย่อยๆรอบๆหมู่บ้านนะครับ ริมริมทุ่งนา สวยไม่สวยอย่างไรท่านผู้ชมก็ดูเอาเองก็แล้วกัน นะครับ สวยจริงๆมาทำความสะอาดใบของเขาเรียบร้อย เอ๊ะ โอ้โหท่านผู้ชม บรรยากาศ ป่าเก่า อันนี้น่าจะเป็นต้น อะไรนะ หางนกยูงป่าหรือเปล่าเนี่ย เป็นหางนกยูงป่าหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ ท่านผู้ชมนี่ โอ้โห อันนี้เป็น น่าจะเป็นพยุง นะครับนี่ ต้นพยุงพยุงโอ้โห ต้นพยุง ถ้าไม่พยุงก็ชิงชัน นะครับ โอ้โห ต้นนี้ นี่ก็สวยสูงลิบลิ่ว นะครับ นี่คือป่ายาง ส่วนใหญ่จะเป็น ป่ายาง โดยเฉพาะ นะครับเนี่ย อื้อหือ โอ้โหนี่ท่านผู้ชม ป่ายางป่ายางโดยเฉพาะ อ่ะ ป่ายางโดยเฉพาะ โอ้โหสวยๆ เป็นป่ายางโดยเฉพาะท่านผู้ชมนี่ โอ้โห นี่ โอ้ยสองต้นนี้สวยจริงๆท่านผู้ชม สองสามต้นนะ สูงลิบหลิว นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกของเขา <laughs> ท่านผู้ชมนี่ลูก ลูกของเขาก็ใหญ่พอสมควร ยาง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  ยางนา ครับ แม่กับลูก ลูกรุ่นไหนเนาะนี่เนาะเนี่ย นะครับรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสาม นี่แม่ของเขามีลูกเคียงข้างนะครับ อยู่ริมริม อันนี้ก็อยู่ภายใต้ ต้นจามจุรี นะครับ โอ้โห เขาไม่หลีกทางเลยสูงเลี้ยวขึ้นไปเลยท่านผู้ชมนี่ ความมหัศจรรย์ของต้นยาง อันนี้เป็นกลุ่ม เป็นต้นพอก นะครับ ต้นพอก ต้นพอก มีต้นพอก นะครับ นี่ต้นยาง โอ้โหต้นนี้ก็ดี นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชมเนี่ย เออนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นประดู่หรือชิงชัน ไม่ชิงชันก็เป็นพยุง <laughs> สามอย่างนี้มัน <laughs> ลักษณะนะครับ คล้ายเคียงกันมากต้องดูใบ ต้องดูใบชัดๆแต่อันนี้เป็น อยู่คู่กับ ยางนะครับ โอ้โหติดกัน เนี่ย นี่ก็ใหญ่ครับแล้วก็มีลูกของเขาอยู่ข้างๆนู่นปู่เขา ปู่ย่านะครับน่าจะเป็นปู่ย่าเนี่ยสูง ท่านผู้ชมนั่นนะ โอ้ ใช่เลยใช่เลยทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ย โอ้โห ความงดงามของ ต้นยาง ราชาแห่ง ต้นไม้ นะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นโอ้ ไม่รู้จะพูดอย่างไง ไม่มีคำบรรยาย นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ เมื่อทัศนาหรือว่าชม หรือว่าดูแล้วนะครับ ก็คงจะมีความสุข ที่เห็นธรรมชาติบ้านเราเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วยกันรักษาต้นไม้ ที่มีอยู่แล้วรักษาต่อไปที่ยังไม่มีก็ช่วยกันปลูกนะครับ ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้น บริเวณที่บ้านบริเวณที่นาบริเวณที่สวนของเรานะครับให้มีความร่มรื่นอย่างนี้นะครับ นี่คืออุโมงค์ต้นไม้นะครับ ตามคลอง ส่งน้ำคลองไส้ไก่ของชลประทาน บ้านน้อยจอมศรีหมู่สี่ตำบลหางงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ สำหรับคลิปนี้ จากลากันเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
ยาเห็นไหมมันไม่มีไฟนะจ๊ะ